Pit Stop Express ใน อี พี นี้ครับ มีหลายท่านที่ถามหนึ่งมานะครับว่าระหว่าง Electra Glide Standard ครับ Streed Glide Special แล้วก็ Ultra ครับ มีความแตกต่างกันยังไงครับ ในเมื่อรูปทรงของทั้ง สาม คันเนี่ยคล้ายๆกันนะครับ แต่ว่ามี detail ของตัวรถมีอะไรบ้างนะครับ ก่อนอื่นนะครับหนึ่งก็จะแนะนำให้รู้จักอีกท่านหนึ่งที่อยู่ในศูนย์ฮาร์เลย์แห่งนี้นะครับ จะมาบอกเราว่าทั้ง สาม รุ่นเนี่ยมีความแตกต่างกับกันยังไงบ้างนะครับ ยังไงติดตามรับชมครับ
อ่า
เอ่อแนะนำตัวหน่อยนะครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อแอนนะคะ เอ เอส Harley พัทยาค่ะ
นี
วันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงเรื่องความแตกต่างของทั้ง
่ อ่า
สาม ตัวก็คือ Electra Glide
อ่า
Streed Glide Special และ Ultra Limited
เรา Ultra Limited เนาะโอเคครับ
ใช่ค่ะ
ก็มีคนถามพี่มาว่า เออระหว่างสามคันเนี่ย มันแตกต่างไงในเมื่อหน้ากากมันเหมือนกัน
อ่ะแตกต่างกันเริ่มที่
ถูกไหม คันแรก
Electra Glide
อ่า Standard
อ่า Electra Glide Standard นะคะ แตกต่างกันที่อย่างแรกเลยคือราคาค่ะ
อ่าครับ
อยู่ที่หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่นเก้าพันใช่ค่ะ
เก้าหมื่นเก้าพัน ถูกไหมอ่า
อ่ะ Standard นะคะ
จริงๆแล้ว
สังเกต
รุ่นเนี้ยพี่จำได้เพราะว่าราคามันจับต้องได้อ่า
ใช่จับต้องได้ที่สุดราคาเท่ากับ Road King เลยจ้าคุณแม่
อ่า <laughs> ครับ
มาจาก เริ่มต้นที่สิ่งที่แตกต่างที่สุดคือสี
สีนะครับ
สีโครมค่ะ คือเครื่องเขาจะเน้น standard ก็คือทุกอย่างจะเป็นสีโครมหมด
อืมสีโครมเนาะ
ค่ะ อย่าง Electra Glide ใช่ไหมคะ
นี่นะครับ
เครื่อง
อืม
ร้อยเจ็ด Milwaukee Eight
อ่า
สีโครมที่เป็น standard เลย มีกระเป๋าทุกอย่างมี
ครับ
เอ บี เอส ใช่ มีกระจายแรงเบรกค่ะ แต่สิ่งที่ไม่มีเลยคือเครื่องเสียง
ครับ อืม
ระบบ Entertainment ไม่มีทุกอย่างเหมือนกันหมด
ระบบ Entertainment
ล้อหน้าหลังเป็น สิบแปด เพื่อรับน้ำหนักได้ดี
อ่า
นะคะ ประมาณนี้
ก็คือเป็นเป็นล้อไซส์มาตรฐานของ touring อยู่แล้วเนาะ
ใช่เป็นล้อไซส์มาตรฐานของ touring เพื่อการรองรับน้ำหนักได้ดีขึ้น
อ่าเดี๋ยวพี่พี่ให้ดูล้อนะครับ
ใช่ค่ะ ลองดูล้อ นี้จะเป็นขอบ สิบแปด ค่ะ
อืมสิบแปดนะครับ
ตามนี้ ใช่ค่ะ
โอเค ก็คือหน้าหลังขอบสิบแปดเลย
สังเกตง่ายๆสังเกตง่ายๆ รุ่น standard เป็นสีโครมหมดค่ะ
สีโครมเนาะ
ใช่ค่ะ ก็คือเครื่องโครมทุกอย่างเป็นสีโครมหมด มีกระเป๋าทุกอย่างมีเหมือนกันหมด
แต่กระเป๋านี่ก็คือชายกระเป๋าก็คือจะประมาณนี้
ใช่ ใช่ค่ะกระเป๋าก็ประมาณนี้โช้คจะสูงหน่อย
ใช่ไหมครับ อ่า ก็คือโช้คความความสูงของโช้คก็คือไซส์ปกติ
ไซส์ปกติค่ะ
ถูกไหม อ่า เครื่องก็เป็นร้อยเจ็ด
ร้อยเจ็ดค่ะ
อ่า เพราะว่าคันนี้กับกับรถคิงคืออันเดียวกัน
อันเดียวกันค่ะแต่ที่แตกต่างก็คือ
อ่า
Road King เขาจะมีชิวหน้า แล้วก็จะเปิดกว่า
ชิวหน้า อ่ารถคิงจะอยู่นี่
โอเค อ่า นี่จะเป็น Road King
ย้อนแสงว่า
คลาสสิกนะคะ
อ่า อันนี้
ทุกอย่างจะเป็นสีโครมเห็นไหมคะความ
เฉียวๆมา เหมือนกันหมด
standard คือสีโครม
อ่าโอเค
เครื่องร้อยเจ็ด Milwaukee Eight เหมือนกันหมดทุกอย่างไฟหน้าทุกอย่างเหมือนกัน
อ่าโอเค ก็คือพูดได้ว่าอันนี้คือเริ่มต้นของรถ touring
ใช่ค่ะ เป็นรุ่น standard เริ่มต้นของ touring เลย ใครที่อยากลองความแบบ Standard รุ่นเริ่มแรกของ
อ่า
Touring ก็จะเป็นตัวนี้เลย Electra Glide ในราคาล้านสองเก้าเก้า
อื มก็คือ แต่มาตรระบบระบบ
ระบบทุกอย่าง
มา มาตรฐานก็คือมี เอ บี เอส
ใช่มี เอ บีเอสกระจาย
อ่ามี Cruise Control กระจายแรงเบรกหน้าหลังอ่าแค่นี้คอพอครบ
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่
ก็คือเท่าที่จำเป็น
ใช่ค่ะ
แล้วก็แต่ระบบ Entertainment เดี๋ยวไปใส่ทีหลังเอา
ใช่แล้วคือเพราะว่าเรามีลำโพงให้อยู่แล้วแล้วก็มีที่ชาร์จแบตนิดหน่อยอย่างนี้ค่ะ
อ่า อ่าแต่ชิวหน้าก็ใส
ซิวหน้าใสสูง
สูง
อ่ะ
อันนี้ก็เดี๋ยวพี่พี่เห็นว่ามันเป็นไซส์กลางเนาะ
ค่ะ
เมื่อกี้ Streed Glide Special เตี้ยกว่านี้
มันจะเป็นไซส์เตี้ยใช่
แล้วก็ Ultra มันจะสูงกว่า
จะจะสูงนิดนึง
เออโอเคเนาะก็ประมาณนี้โอเคครับ
ค่ะ โอเค
ต่อไป
ข้อแตกต่างของ Street Glide Special
Special โอเคไป
อ่ะ
ครับ <laughs> อันนี้
สวัสดีค่ะ
ตั๊กครับ
อันนี้อันนี้ลูกทีม
เซลล์ใหม่เซลล์ใหม่ ลูกทีม <laughs> เพิ่งมาใหม่เดี๋ยวเจอกันแน่นอน เออโอเคครับ
เรามาถึง Streed Glide Special นะคะ ความ Special คือเครื่องดำ
เครื่องดำ
อ่า เครื่องดำและราคาอยู่ที่เริ่มต้นที่หนึ่งล้านห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน
อ่าอ๋อโอเคก็คือถ้าเกิดมีคำว่า
อ่า สิ่ง
special นั่นก็คือเน้นโทนดำเนาะ
เน้นโทนดำเครื่องร้อยสิบสี่
ครับ ร้อยสิบสี่ cubic inch
อ่า และที่สำคัญอีกอย่างที่แตกต่างก็คือโช้คเตี้ยกว่า
อ่า โช้คเตี้ยกว่านะครับ
โช้คเตี้ยกว่ารุ่น standard
อืมโช้คเตี้ยกว่ารุ่น
อืม แล้วสี
standard
Special คือมันจะมีสีที่จัดกว่า
อ่า
สีที่แปลกกว่า ก็คือเน้น
สีแปดมีน้ำเงินมีแดงมีอะไรอย่างงี้นะอ่า
เน้นเป็นกลุ่มวัยรุ่น ใช่ค่ะก็คือเน้นจะเป็นกลุ่มวัยรุ่น
ครับครับ
ขี่แล้วหล่อๆเท่ๆ ก็คือย้อนวัยนิดหน่อย
อืม
อ่ะย้อนวัยในในความร้อนแรง
อ่าแล้ว เออ
อ่า
<laughs> แล้วพวกเอ่อระบบต่างๆของรถล่ะครับ
ระบบต่างๆก็คือทุกอย่างมีเหมือน standard หมดที่เพิ่มมาก็คือ traction control นะ
Traction อ๋อนี่นี่ใช่ไหมอันนี้ใช่ไหมอ่า
ใช่ค่ะ
traction control แล้วก็มี
โอเค traction จะอยู่ตรงนี้ แล้วก็มีระบบ entertainment เต็มสูบ
อ่าเต็มสูบนะครับ
อ่า ก็คือมี entertainment ลองดูได้ค่ะ
เปิดได้เลยแปะ นี่นะครับอืม
ความแตกต่างอีกอย่างหนึ่งก็คือกระเป๋า
กระเป๋านะครับ
อ่ากระเป๋า standard มันจะสั้น แต่ Special ยาวเป็นหางปลา
จะยาวกว่า
อ่า ดูมีความเพรียวความยาวอยู่ตรงนี้นะคะ
นี่นะครับ
มันจะทรงคล้ายๆหางปลามันก็จะดูแบบ
อ่า
ยาวหน่อย
ดูวัยรุ่นกว่า
วัยรุ่นกว่าใช่ทุกอย่างเป็นวัยรุ่น
อ่าเพราะว่า เพราะว่าเมื่อกี้น้องแอนบอกพี่ว่ามันเขาเน้นกลุ่มตลาดกลุ่มวัยรุ่นเนาะ
ใช่ค่ะรถก็จะเหมือนมีการ
ใช่ปะ อ่า
custom มาแล้วจากโรงงานก็คือเป็นเครื่องสีดำ
เออ
อ่ะแล้วก็แล้วก็มีร้อยสิบสี่
ร้อยสิบสี่ก็คือแรงขึ้นอ่าแล้วก็เห็นเห็นบอกว่าปียี่สิบมีโฮเบรกมาให้ด้วย
ใช่แรงขึ้น แรงขึ้นถูกใจวัยรุ่นขึ้น ใช่ค่ะปียี่สิบมีโฮเบรกอันนี้สำคัญเหมือนกันใช่ถูกต้อง
อ่า ก็คือเบรกมือใช่ไหมครับ
ความแตกต่างของยางก็จะอยู่ที่ล้อหน้า สิบเก้า
อ่า
อ่า ล้อหลังยังเป็น สิบแปดอยู่ทำไมถึงเป็น
สิบแปดอยู่
สิบเก้า สิบเก้า ก็คือเพื่อความขับขี่ที่ดีขึ้นในทางตรง
อ่า ในทางตรงนะครับ
ใช่ค่ะ
ความเร็วสูงๆหน่อยเนาะ
ความเร็วสูงหน่อย
โอเค
อ่ะโอเคค่ะ
นอกนั้น feeling ในการขับก็คือก็เหมือนกัน
เหมือนเดิมใช่เหมือนกันค่ะ
เหมือนกัน
แต่ว่าอาจจะดีขึ้นกว่ารุ่น standard หน่อย
อ่า
เพราะว่าล้อไม่เหมือนกัน
ใช่โอเคครับได้ครับต่อไป
ใช่ค่ะ ค่ะ ต่อไป
รุ่นไหน
เป็น Ultra Limited จ้า
Ultra Limited ไป
สวัสดีจ้า นี่คือ Ultra Limited จ้า
โอ้โอเค ดูอลังการนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวจะ
นี่คือความเป็น Ultra Limited นะจ๊ะ
ให้ดูหน้ารถนะ นี่นะครับ
อ่า แตกต่างอย่างแรกเลยจ้ะ ราคาจ้ะ
ราคานะครับ
อ่า ราคาอยู่ที่ล้านหกสองเก้าจ้ะ
โอ้ล้านหกสองเก้าเลยนะแต่สิ่งที่ได้มา
ล้าน ใช่ สิ่งที่ได้มาคือ
ออปชั่นครบ
ฟังก์ชันครบ ทุกอย่างครบ
อ่า
อย่างกับรถยนต์
อย่างกับรถยนต์
อ่า มาเรามาดูฟังก์ชันแรก ๆ ก็คือ สิ่งที่มีให้ครบคือ เอ่อลำโพงสี่ดอก
สี่ดอกเลยนะครับอ่า
อ่าแล้วเป็นชุด boom box
boom box นะครับ
มีรุ่นนี้เท่านั้นที่เป็น boom box นะจ๊ะ
boom box เนาะก็คือนี่มีมีมีข้างหน้า
อ่า มีข้างหน้า
อันนี้สองนะครับ แล้วก็มีตรงนี้
โอเค นี่มีช่อง
ตรงนี้นะ
มีช่อง ยู เอส บี
มีช่อง ยู เอส บี นะครับ
อ่าให้เปิด อันนี้เป็นช่องต่อบลูทูธ
อืม บลูทูธอ่า
อ่า โอเค ที่เราแถมมาให้นะคะใน
ครับ
ในชุดเซ็ตเนาะ อ่า แล้วก็ทุกอย่างก็คือการระบายความร้อน
อ่า
มีอยู่สามอย่างในคันเดียวก็คือหม้อน้ำ
อ่า หม้อน้ำครับ
คันนี้มีหม้อน้ำนะจ๊ะอ่าแล้วก็เป็นอากาศ
อ่า อากาศ
และ oil
oil cooler เนาะโอเค
อ่าใช่ มีสามอย่าง อันนี้เป็นกระเป๋า
กระเป๋าด้านหลังนะครับ
กระเป๋าด้านหลังก็จะใหญ่ขึ้น เก็บของได้เยอะขึ้น อันนี้คือสำหรับคนที่
อืม
touring จริง ๆ เลย
อ่า
อ่าสาย touring จริง
เดินทางเลย
ๆ ใช่แล้วก็มีที่ชาร์จแบต
อย่างเดียว
สิบสอง โวลต์อยู่ตรงนี้นะคะ
อยู่ตรงนี้นะครับ โอเค
อ่าแล้วก็เป็นกระเป๋าเอิงเอยต่างๆ ที่แถมมาให้
<laughs> เนาะ
นะจ๊ะ
เอาไว้เก็บคู่มือรถนะอันนี้กุญแจนะครับ
ใช่ค่ะ คู่มือหรืออื่นๆ อ่า มีช่องใส่กุญแจมีนู่นนี่นั่น
อื มเห็นบอกพี่ว่าคันนี้มีอุ่นมือด้วยอุ่นมือ
ใช่ คันนี้มีอุ่นมือในช่วงหน้าหนาว
ในช่วงหน้าหนาวนะเพราะว่าประเทศไทยหิมะตกใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ หิมะตกแรงมาก แรงเป็นแม่คันนิ้งละลาย พูดเลย ไม่เข้าใจเหมือนกัน อ่ะเครื่องนะคะก็ยัง
<laughs> ก็ กดตรงไหนไม่รู้ อุ่นมือนะกดฟังก์ชันข้างในเนาะ
ตรงนี้อุ่นมืออยู่ตรงนี้ใช่ค่ะ มันมีจะมีฟังก์ชันข้างในอยู่
อ่าครับ
แล้วก็มีปรับตรงนี้เนาะ อ่ะเครื่อง
อืม
standard
เครื่อง standard นะ
เป็นสีโคม
สีโคมเป็นเครื่องเท่าไหร่ครับ
แต่ เป็นเครื่อง ร้อยสิบสี่ standard ก็คือเป็นแต่ว่าเป็นสีโคมเนาะ
อืม
มันจะไม่ใช่ special ก็คือแต่ว่ามันจะเป็น
อ๋อ โอเค
limited
ครับ
โอเคค่ะแล้วก็
อืม
ชุดทุกอย่างก็มี traction control
อืม
อ่า แล้วก็มีฟุต
กระจายแรงเบรก
อ่า ใช่กระจายแรงเบ็รกมี
แล้วก
foot control มี เอ บีเอส
อ่า
คือทุกอย่างครบ
ทุกอย่างครบเลยนะครับคือพูดง่ายๆตัวเนี้ย
ใช่ กระเป๋า
top สุดเลย
ใช่ตัวนี้ท็อปสุด
top สุดเลยนะครับ
อ่า ในสิ่งที่จะแถมมาอีกคือบลูทูธจ้า มีสองชุดจ้า
บลูทูธนะครับก็คือบลูทูธนี่คือเอาไว้ทำอะไร
แถมมาให้ในรถเลย บลูทูธก็คือเอาไว้ต่อคุยกันระหว่างคนขับกับคนซ้อนอ่ะต่อได้ตรงนี้เลย
อ่าคนขับ ดูตรงนี้เลยนะครับ
อ่าโอเค สิ่งที่สำคัญที่ลูกค้ามักมองข้าม
ครับ
ว่าขี่ อุ้ยทำไมรู้สึกร้อนจังเวลาขี่
อ่า
ฮัลโหลจ้า ลืมเปิดตรงนี้จ้า
นี่นะครับ
อ่า มันคือที่รับลมนะจ๊ะ
รับลมนะครับตรงนี้นะครับ
อ่า
เปิดได้นะอ่ามีรุ่นเดียวด้วย
ใช่ ตรงนี้เปิดได้ มันเป็นที่รับลม ใช่เป็นรุ่นเดียวที่มีที่รับลมนะคะ
มีรุ่นนี้รุ่นเดียวด้วย ใช่แต่ว่าเราสามารถซื้อไปใส่พวกพวก หน้ากากได้หมดนะเนาะ
Street Glide อันอื่นตัวอื่นได้หมดค่ะอันนี้ก็คือเปิดเป็นที่รับลม
เออ
ทำไมขี่แล้วรู้สึกร้อนฮัลโหลอย่าปิดลูก
รับลมได้เลยเนาะ
อ่ะ เปิดไว้
เปิดไว้ก็คือลมมันจะโฉบเข้าหาเราใช่ไหมครับ
ใช่ลมมันก็จะ flow เข้าหาเราในช่วงต้นขาที่เรานั่งคร่อมอยู่กับเครื่องนะคะ
อ่า ครับ
นี่อะไรประมาณนี้มีสองข้างใช่ค่ะ
อืมส่วนเครื่องก็ร้อยสิบสี่ตัวโคม
สีโครมทุกอย่างเป็นสีโครมหมด
แล้วก็อันนี้เป็นระบบหม้อน้ำเนาะคือ
ใช่ค่ะ เป็นระบบหม้อน้ำสังเกตง่ายๆคือจะมีที่หุ้มกันล้มตรงนี้
อ่าสามารถตรงนี้ก็ติดลำโพงได้
อ่า ใช่ค่ะ
อ่า เป็นระบบหม้อน้ำนะครับ
ยางที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งคือยาง
ยางนะครับ
ยางยังเป็นรุ่นของ standard อยู่ก็คือ สิบแปด
เพราะว่า
ทั้งหน้าหลัง เพราะว่าเพื่ออันเนี้ย accessory มันเยอะแล้วรถมันใหญ่
รถมันใหญ่นะครับ
และยาง สิบแปด เนี่ย รับน้ำหนักได้ดีที่สุด
ดีกว่าเอ่
ใช
อก็คือซีรีส์ยางมันค่อนข้างสูงหน่อยเนาะ
ใช่
คือทรงตัวได้ดี
ในราคาในราคาแพงก็ยังมีของ standard อยู่
อ่า
เพื่อ เพื่อการทรงตัวและหลายๆอย่าง
ครับ ชิวหน้าก็สูงขึ้นด้วยเมื่อกี้เห็นเนาะ
ใช่ชิวหน้ามีสูงสูงขึ้นสูงขึ้นกว่าเอ่อ
สูงขึ้น
Electra Glide นิดหน่อย
แล้วก็มีสปอตไลท์ให้นะครับ
มีสปอตไลท์ให้
ระบบไฟหน้าก็เป็น แอล อี ดี เลยนะ
ใช่ค่ะ
โอเค ก็พูดง่ายๆ ตัวท็อปสุดของรุ่น touring แม่งขี่ได้ทั่วโลกประมาณนี้เนาะ
ใช่
คือซื้อตัวนี้ไปจบเลย
จบทีเดียวอยากไปไหนย้ายบ้านอ่ะได้หมดจ้ะ
อ่า โอเค
อ่าในราคาล้านหกอะจ้ะ
เสร็จละ สุดท้ายมีอะไรฝากถึงกับผู้ชมบ้างครับ
เออสุ <laughs> สุดท้ายนี้ค่ะฝากกดไลค์ กดติดตาม กด subscribe ที่ช่อง Pit Stop
Pit Stop Express
Express นะคะ
นี่
นี
ขอบคุณมาก ข่อบคุณมาก แล้ว
ขอบคุณค่ะ
ฝากถึงแอนดีครับ ตัวแอนเองอะ
เอ่อ
ที่นี่
ก็แอนนะคะอยู่ที่ศูนย์ฮาร์เลย์พัทยานะคะ มีอะไรติดต่อเข้ามาสอบถามได้เลย
อืม
เดินเข้ามา walk in hello อะไรได้หมดจ้ะ
ครับ
อ่ะอยากรู้เรื่องรถคันไหนติดต่อได้เลยค่ะ
อ่า
แอนอยู่ข้างหน้านะคะ
แล้วก็มีเพจด้วย
มีเพจด้วยค่ะ
ติดตามในเพจได้เนาะ
ตอนนี้ก็ติดตามในเพจได้ค่ะ ซื้อขายรถฮาร์เลย์กับ by โจโจค่ะอ่ะ
อ่า
ไปติดตามกันได้เลยอยากสอบถามอะไรก็ติดตามกันได้
เดี๋ยวจะเดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราจะได้เห็นนะครับว่าน้องแอนขี่ฮาร์เลย์นะครับได้ขี่หรือยังเนี่ย
ได้ขี่แล้วเบรกเอากับ Low Rider ขี่นิดเดียว
ได้ขี่แล้วใช่ป่ะ เบรกเอานะโอ้นี่ ตอนแรก ตอนแรกแอนมาทำงานยังไม่ได้ขี่รถเลยนะ
<laughs> เพราะแอนกลัว
นี่แอบไปขี่มา
ใช่
อ่า เดี๋ยวผมจะทำรีวิวอีกอันหนึ่งก็คือผู้หญิงขี่รถนะครับ ความสูงหลายๆคน
ใช่
เนาะ เอ่อ ร่างใหญ่ร่างเล็กอ่าทุกคน
อ่าแอนน่าจะเตี้ยที่สุดแล้ว
แอนเตี้ย
อืม แอนน่าจะเตี้ยที่สุดแล้ว
<laughs> เขาพูดเองนะ
<laughs>
<laughs> เออ ก็ตามนั้นนะครับ ก็เดี๋ยวยังไงติดตามชมนะครับ
กด subscribe กันด้วยนะจ๊ะ
ได้
Pit Stop Express จ้า
โอ เค ก็มีอะไรก็อันนี้พยายามมาตอบคำถามให้ทุกคน
อ่า
ที่มาถามมานะครับ แล้วเดี๋ยวมีคอนเทนต์อะไรต่อไปติดตามชมครับ
ได้ค่ะ
บ๊ายบายนะครับสวัสดีครับ
โอเคค่ะสวัสดีค่ะ